ค่ะสวัสดีค่ะเซียน ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ค่ะว่างแล้วนะคะเซียน
ครับว่างแล้ว
วันนี้มีนัดลงสูตรรายวันให้แฟนช่องเราเหมือนเดิมนะคะเซียนงวดที่ผ่านมาเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วนะคะลาวพัฒนาเซียนสมุทร
ครับ
จัดให้38เอ้ย28เนาะเซียนเลขไปออก38เนาะเซียนเนาะ เฉียดฉิวไปแต้มเดียวอีกแล้วงวดที่ผ่านมาโอ้น่าเสียดายมากงวดนี้ลุ้นต่อนะคะ ว่าเลขเซียนสมุทรสาครจะมาตรงๆไหมสำหรับงวดนี้เป็นงวดของวันพุธที่21นะคะเซียน วันนี้ก็ลุ้นแนวทางสูตรมัดรวมลาวแล้วก็ฮานอยของเซียนสมุทรสาคร เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียนงวดนี้
ครับ
ค่ะ วิ่ง
วิ่ง3 1
มี 3มี1แล้วก็มี7ค่ะเซียน
7 ครับ
แล้ว
จับคู่ก็มี3 2
ค่ะ จับคู่มี3 2ค่ะเซียน
3 4
3 4ค่ะ
3 5
3 5ค่ะ
แล้วก็1 6
แล้วก็มี1 6ค่ะ
1 7
แล้วก็มี1 7ค่ะ
1 8
แล้วก็มี1 8ค่ะ
แล้วก็มี3 7
แล้วก็มี3 7ค่ะเซียน
แล้วก็8 7
แล้วก็8 7ค่ะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้เซียนสมุทรจัดชุดเต็มให้8ชุด8หางนะคะเซียนแล้วก็เลข3ตัวค่ะทีนี้
3ตัวมี4 3 5
3ตัวมี4 3 5ค่ะเซียน
6 1 7
แล้วก็มี6 1 7ค่ะ
แล้วก็มี3 1 8
แล้วก็มี3 1 8ค่ะ
ครับ
3ชุด3หางเหมือนเดิมนะคะเซียนเลข3ตัว เดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนไปพร้อมๆแฟนช่องเราเลยนะคะงวดนี้เซียนสมุทรจัดชุดเต็มให้8ชุด8หางก็คือมี3
ครับ
2 3 4 3 5 87 16 17 18แล้วก็37ถูกต้องนะคะเซียน
ครับ
ก็เลข3ตัว จัดให้3ชุด3หางเหมือนเดิมคือ435 617แล้วก็318ถูกต้องนะคะ เลข
ครับ
ค่ะเซียนเลขวิ่ง317มีตัวฟันไหมหรือชอบเท่ากัน เลขวิ่ง
เรียน3
ค่ะ เน้นไปที่3สายวิ่งสายรูดนะเซียนเนาะ แล้วก็จับคู่เน้นตัวไหนมั้งคะ
ครับ เน้น34
เน้นไปที่34ค่ะเซียน
แล้วก็18
แล้วก็มี18ค่ะ
17
แล้วก็มี17ค่ะเซียน
ครับ
เน้นแค่3ชุด3หางเน้นๆนะคะ เลข3ตัว
ครับ
เน้นตัวไหนมั้งคะเซียน
ตามตัวเน้น617
3ตัว เน้นไปที่617ค่ะเซียน
แล้วก็318
แล้วก็318ค่ะ
ครับ
เน้นให้2ชุด2หางเน้นๆนะคะในงวดนี้เป็นไงบ้างคะเซียน งวดนี้มีเลขพิเศษอีกไหมหรือไม่มี งวด
มีครับ
ค่ะโอ้ งวดนี้เซียนสมุทรมีเลขพิเศษ ให้พิจารณาอีกแล้วนะคะ
322
ค่ะเลขพิเศษงวดนี้คือ322ค่ะเซียน
ครับ
ตัดไหมคะเซียน22
ตัดเป็น22
ค่ะตัดให้แฟนช่องเลยนะคะเซียน เพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลไม่ได้กลับเลยเนาะเซียนเนาะ
ครับ
เผื่อจะใช่เผื่อจะมางวดนี้แสดงว่าเซียนสมุทรมั่นใจเลขเบิ้ลตัวนี้ ในชุด3ตัวกับ2ตัวนี้ชอบกว่าเพื่อนไหมคะเซียน
ครับชอบมากกว่าเพื่อนนะถ้าไม่มา
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ก็วันศุกร์ต้องมาไม่เกิน3 2 งวด 3 งวด
โอ้ค่ะเซียนเป็นยังไงบ้างคะเซียนเล่าให้แฟนช่องฟังหน่อยค่ะเซียนแสดงว่าเซียนฝันดีมากนะคะเนี่ย
เมื่อวานเนี่ยพอดีว่าผันเขา ผันมีเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละมาบอกว่าหวยลาวออกแล้วเด้อออก322ว่าสั้น
โอ
อุตส่าห์ส่งไปให้หลายเจ้าเลยเมื่อวาน
้ ค่ะ
ไม่มา
ไม่แน่ไม่แน่แต่เมื่อวานก็มาเบิ้ลนะเซียนเนาะ
แต่เขาบอกว่าเลยนะเด็กเขาบอกว่าห้ามทิ้งนะอย่าทิ้งเขาพูดแบบนี้
โอ้ค่ะเซียนเป็นคนแก่ไหมคะเซียนคนเดิมไหม
ไม่ใช่คนแก่นะผู้หญิง ยังอันนี้ประมาณอายุ30 40นั่นแหละ
อ๋อกำลังกลางๆคนนะเซียนเนาะ
กลางคน
ค่ะวัยทำงานนะคะ
เขาบอกว่าห้ามทิ้งเขาบอกว่านี่
ค่ะ
ก็เลยว่าเออว่ามันยังไม่ออกเนาะก็เลยว่าในเมื่อว่าก็ชื่อไปนิดนึงแต่ก็มันยังไม่มาก็เลยว่าเออ
ค่ะ
สงสัยมันถ้าไม่มาวันพุธนี่ก็วันศุกร์ต้องมาก็ว่า
ค่ะ ให้ตามภายใน
เขาบอกว่าห้ามทิ้ง
ค่ะก็ตามไว้เนาะเซียนเนาะภายใน3
ใช่ใช่
งวดเนาะเซียน
ใช่
เผื่อจะ
ใช่
เขามาลองบอกเลยว่าลาวพัฒนาออกตัวนี้ใช่ไหมคะเซียน
ใช่ใช่
ค่ะ ก็แถมเป็นเลขเบิ้ลอีกต่างหากสำหรับเลข322ก็คือตัดออกมาก็ได้22กับ32เนาะเซียนเนาะ ถ้าคนไหนที่ชอบเลขกับเซียนสมุทรพิจารณาได้เลยนะคะฝันของเซียนสมุทรก็
ใช่ใช่ ใช่
ส่วนมากก็จะมารายวันก่อนจริงๆนะเซียน
ถ้ามา ถ้ามาเมื่อวานนี่ได้สุดยอดเลยแล้วแต่ว่ามันยังไม่มา
ค่ะ งวดนี้ก็
ก็คิดในใจอยู่ว่า
ค่ะ
เอ๊ะหรือว่ามันยังไม่ออกวันนี้เนาะก็เลยว่านี่เมื่อวานนี่
ค่ะ
แล้วก็ส่งไปให้ดูนะ
ก็ ค่ะ ก็อันนี้
แต่ พวกเขาให้เนี่ยเขาบอกว่าห้ามทิ้งเขาว่าเนี่ย
ค่ะ เผื่อจะใช่เผื่อจะมาเนาะเซียนเนาะ
เออ ใช่ใช่
เผื่อเพราะว่าเจ้าที่
ตัวเลขมันก็ไม่ มันชื่อไม่ยากเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขนี้เลขเบื้องสองสอง
ค่ะ ใช่ใช่ ส่วนมากรายวันถ้าชอบมาเบิ้ลเนาะเซียนเนาะ
สองสองเนี่ย ใช่ใช่
เมื่อวานก็มาเบิ้ลจริงๆแต่ว่ามาเบิ้ลสูงเลยนะว่างว
เบิ้ล
ดที่ผ่านมา
ใช่เบิ้ลสูงเลย
เบิ้ลสูงเลยงวดนี้เผื่อจะใช่เผื่อจะมาตรงๆเซียนสมุทรถ้าฝันตัวไหนที่น่าจะเป็นแนวทางตัวเลขเซียนก็อยากให้แฟนช่องเราได้พิจารณาเนาะเซียนเนาะ สูตรเพราะว่าตัวนี้เป็นเลขความฝันที่เขามาร้องบอกแบบนี้
ใช่ใช่ ถ้า แต่
ก็แค่ 2 ชุด2 หาง
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มาล่างก็อาจจะมาหวยใหญ่ก็เป็นได้นะ
ค่ะ
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้ดีเหมือนกัน
ค่ะใช่เซียนคนไหนที่เป็นแฟนช่องเราก็คงจะรู้แล้วนะคะว่าเซียนสมุทรเป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นสุดๆนะคะก็ถ้าคนไหนชอบชุดนี้นะเซียนไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้เลยนะเซียนเนาะสำหรับเลขความฝันเซียนสมุทรแล้วก็คนไหนที่ชอบเที่ยวต่างประเทศลาวพัฒนาฮานอยก็ติดไว้ได้เลยนะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรแค่ชุดเดียวหางเดียวเองงวดนี้ก็ขอให้มาปังๆจังๆค่ะเซียนขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยนะคะเซียน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
ขอให้เลขของเซียนสมุทรแต่ก็รัวเข้ารัวๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เซียนสมุทรฟันธงมั่นใจค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าฝัน ว่าผู้หญิงมาห้องบอกว่าลาวพัฒนาเลขออกแล้ว322นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่นเน้นหนักให้หลายโกโมนะคะแอดมินก็ได้ดอกจันไว้เลยนะท่านผู้ชมผู้ใดที่มักก็ตัดเลนได้เลยนะคะจะมี322ตัดเลนออกมาก็ได้22กับ3223นะคะ เลขสูตรคำนวณเซียนสมุทรก็คัดให้น้อยๆเน้นๆนะท่านผู้ชม8ชุด8หางเนาะค่ะคือ32 34 35 87 16 17 18แล้วก็37นะคะเซียนเน้นให้แค่3ชุด3หางคือ34 17แล้วก็18เน้นๆนะคุณผู้ชมเลข3โตเซียนขัดให้3ชุด3หางนะคะสำหรับสูตรคำนวณคือ435 617แล้วก็318นะคะเซียนเน้นให้2ชุด2หางนะคะคือ617กับ318เน้นๆน้องชมผู้ใดที่มักที่ชอบชุดใดหางใดก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะงวดนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคโชคมันๆในหิ้งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ